เอามาต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมกับกิจกรรมนะของเบอร์ดี้นะครับผมซึ่งไอ้เมื่อกี้นี้นะครับมาโชว์เบอร์ดี้นะให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือโชว์เบอร์ดี้นะครับ ก็ตอนเราทำเบอร์ดี้ได้แล้วก็มาโชว์กันนะครับผมก็น่าจะได้รายละเอียดประมาณนี้นะครับผมในเบอร์ดี้ submit นะครับผม capture นะ game mode on birdie shot นะครับผม ก็นะฮะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมใน birdie score นะ แต่ก็ไม่ง่ายนะ ก็จะได้โคตรยากเลือดตาแทบกระเด็นนะครับผม สำหรับใครสนใจก็มาไอ้นี่ได้นะครับผมมาเป็น referral link ให้ผมได้นะครับ ก็เป็นลุ้นนะครับ รางวัลใหญ่อีกเหลืออีก9วันนะครับ รางวัลใหญ่ 1,200 ดอลลาร์นะครับผมซึ่งเป็น top 3 นะ ซึ่งเราคิดว่า top 3 เราจะไปหวังขนาดนั้นนะครับผมเพราะคนแข่งเยอะจริงๆนะครับผมก็ไปหวัง random เอานะครับ 500 ก็ 120 USD นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับคนที่ได้รับไปนะ ใช่ป่าวะต่อคนป่าวะ เข้าใจว่าต่อคนนะครับผมถูกละเพราะว่า random 500เป็น 500,000 500,000ถูกละ ค่อนข้างเยอะนะฮะก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับใครสนใจก็มาลองดูได้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ